คือเธอเองเหรอ นางเอกซุปตาร์อวดรูปวัยเด็ก ได้ทุนเรียนดีแต่ยากจน เรียกได้ว่าเป็นสีสันวันเด็กเลยก็ว่าได้ เพราะเราจะเห็นบรรดาเหล่าคนบันเทิงนั้น ออกมาโพสต์ภาพของตนเองในวัยเด็กกันเต็มหน้าไทม์ไลน์อินสตาแกรมอย่างผู้จัดละครและนางเอกคนเก่งอย่างแอนทองประสม ก็ขอตามเทรนด์ด้วยอีกคน ได้โพสต์ภาพในวัยเด็ก คู่กับคุณลุงสุดที่รัก พร้อมระบุแคปชั่นว่า เห็นหน้าตาแบบนี้ ได้ทุนเรียนดีแต่ยากจนทุกปีนะจ๊ะ ครูตัดสินจากลายกระเบื้องหินอ่อนของผนังบ้านค่ะ แฮชแท็กสุขสันต์วันเด็กนะคะ งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่า เธอนั้นสวยฉายแววนางเอกมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ